สวัสดีครับ พบกับช่องรีวิวกำเมือง By Kalum นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าสตั๊ดแหมแล้วครับ Adidas นะครับ โลโก้นี้ รองเท้าสตั๊ดรุ่นนี้เป็นรองเท้าสตั๊ด Adidas Copa Pure 2 League นะครับ FG นะครับ เป็นตัวสีขาว แล้วก็ดำ แล้วก็ Solar Red นะครับ ไซส์ 11 US นะครับ 290 JP ครับ มาดูของตังในได้เลยครับ ในกล่องก็จะเป็นบัตร Adidas เนาะ นี่รองเท้า ตัวนี้เป็นตัวจุด 3 นะครับ เป็นตัวรองบ๊วย โอเคครับ โอเค เรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ รองเท้าโคปา <coughs> 2 นะครับ Copa Pure 2.3 นะครับ upper นะครับ ข้างบนนะครับ ด้านหน้านี่เขาจะเป็นหนังวัวนะครับ หนังแท้นะครับ ใส่เทคโนโลยีชื่อว่าสกรีนตรงเนี้ยครับ Pure Touch นะครับ เป็นหื้อสัมผัสบอลได้นุ่มขึ้นนะครับ ส่วนตัวบอดี้นะครับ upper ตังบนข้างหลังนี่นะครับ จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็ตัวข้างเท้าด้านในจะมีลวดลายของ เป็นเอกลักษณ์ของโคปาอยู่แล้วครับ แล้วก็เขียนปั๊มตัวหนังสือเขียนว่าโคปานะครับ ข้างเท้าด้านนอกจะมีโลโก้สามแถบนะครับ มีโลโก้สามแถบกา Adidas นะครับ จะเขียนปั๊มตัวนี้เขียนว่าโคปาเพียวนะครับ อันนี้เป็นหนังแท้ หนังวัวนะครับ อันนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ทั้งหมดเลย ส้นเท้านะครับ ส้นเท้าจะมีโลโก้ Adidas นะครับ แล้วก็มีปั๊มตัวหนังสือเป็นโคปาเพียวนะครับ อินโซลด้านในนะครับ อินโซลด้านในเป็นสี Solar Red นะครับ แผ่นรองเท้านะครับ เอาออกได้นะครับ แต่บ่เอาออก เขียนคำว่าโคปาเพียวนะครับ ชุดปุ่มชุดพื้นนะครับ เป็นชุดพื้น FG นะครับ เฟิร์มกาว ปุ่มมันจะเป็นปุ่มครึ่งวงกลมนะครับ สีสัน Solar Red นะครับ แล้วก็ปุ่มสีดำเนาะ ผมจำชื่อบ่ได้แล้วว่าชุดพื้นมันมีชื่อว่าหยัง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ <laughs> แล้วก็ลิ้นตัวนี้จะเป็นลิ้นหนังสังเคราะห์นะครับ มีโลโก้ Adidas นะครับ Adidas Copa Pure ลองไซส์ 44 หรือ 45 มาละ ใส่บ่ได้ กึ๊ดไปเจออยู่ร้านดีแคทลอนนะครับ เจอไซส์ 45 ครึ่งเนาะ ลองใส่ดู ปรากฏว่าใส่ได้ครับ เรียบร้อยเลย แล้วตัวเนี้ยราคาเต็มมาอยู่ที่ 3,000 บาท ตัวดีแคทลอนเนี่ยเปิ้นลดราคานะครับ จนกว่าสินค้าจะหมด เหลือ 1,200 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ โคป้าเป็นรองเท้าสายคลาสสิกนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย หรือตัวรองท็อปหรือตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นหนัง fusion skin นะครับ มีทั้งหนังสังเคราะห์ผสมกับหนังแท้อย่างเงี้ยครับ หนังจิงโจ้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองบ๊วย ได้หนังแท้มาด้านหน้าเนี่ยครับ อันนี้ด้านซ้ายนะครับ เรามาดูด้านขวา ด้านขวาก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ซื้อมาพร้อมกับ Adidas Predator นะครับ ทั้งหมดจ่ายไปในราคา 2,200 บาทนะครับ ได้มา 2 คู่เนาะ ไซส์นี้ไซส์เท่าเดียวกันหมดเลยนะครับ โอเค ป้ายยังอยู่ <laughs> นี่นะครับ ชุดพื้นจะแข็งหน่อยนะครับ แต่เวลางอก็ยังงอพอได้อยู่นะครับ เอาไว้สำหรับใส่ซ้อมนะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มเล่นฟุตบอลใหม่ๆ อย่างเงี้ยครับ ใช้ตัวนี้ก็พอแล้วครับ ที่ว่าเราไม่ได้จริงจังในการแข่งขันเนาะ เราไปเตะอาทิตย์ละครั้งกับเพื่อนเนี่ยครับ โอเค ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ รอบหน้าจะเป็นรองเท้าอะหยัง ยี่ห้ออะหยัง ขอติดตามในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอช่วย Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ